สาคร-สุธี- สมบัติ กระชาก สาม ทองวีลแชร์เทนนิสอาเซียนพาราเกม การแข่งขันวีลแชร์เทนนิสศึกอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบเอ็ด โซโล สองพันยี่สิบสอง ที่ ยู ที พี Sport Center เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศสาครขันธสิทธิ์นักหวดตัวเก๋าทีมชาติไทยเอาชนะเอนดารูแพทมาปุตรีจากอินโดนีเซีย สองถึงศูนย์ เซต หกถึงศูนย์ หกถึงหนึ่ง คว้าเหรียญทองไปครอง ประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศสุธีคลองรั้วชนะโมฮัมหมัดยูซาวานบินยูซุฟจากมาเลเซีย สองถึงหนึ่ง เซต หกถึงสอง สี่ถึงหก เจ็ดถึงหก ผงาดคว้าเหรียญทองไปครองขณะที่นฤมิตเบญขุนทดได้เหรียญทองแดงไปครอง ประเภทควอดเดี่ยวแข่งแบบพบกันหมดสมบัติแย้มประภาแพ้พลจันเทียม หนึ่งถึงสอง เซต สามถึงหก หกถึงสาม สี่ถึงหก ทำให้สมบัติได้เหรียญทองไปครองส่วนพลจันเทียมได้เหรียญเงิน ประเภทชายคู่รอบพบกันหมดเพื่อจัดอันดับวรกิจแดงชื่นบรรจบสุวรรณชนะฟิกรีโทอิกไดโยโกจากอินโดนีเซีย สองถึงศูนย์ เซต หกถึงหนึ่ง หกถึงหนึ่ง คว้าเหรียญทองแดง สรุปทีมวีลแชร์เทนนิสไทยคว้าเพิ่ม สาม ทอง หนึ่ง เงิน สอง ทองแดง